สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับเกมไลฟ์เสียนะ
ไปส่งหลานก็ไม่ยอมอะไรก็ไม่ยอมนะไม่ทำอะไรก็ไม่ทำนะ
ใครที่โรงเรียนเจ้า
สมมติซื้ออะไรไปให้เขากินนะต้องแกะใส่จาน
วันนี้เราจะมาจับตัวที่นายกด กาชา
ส่งถึงที่ แล้วก็ไม่ยอมกินเสร็จไม่ยอมล้างจานนี่นี่ต้องเป็นคนทำงานบ้าน
เอ๊ะนายจับนายกดนะนายกดผมอยากได้ล็อกสตาร์ระดับโลก
แล้วเราคนไทยหรือคนจีนอ่ะ
เช็คดูก่อน
แม่แม่พ่อก็คนจีนแม่ก็คนไทย
เออไม่ได้
พ่อไม่เพราะว่าผิวดำ
อย่า เพิ่งอย่าเพิ่งอันแรกอันแรกไม่เอา
อ๋อผิวดำเหมือนคนไทยติดเรา
หน้ามา perfect ครับ
ไทยเป็นคนไทยก็เหมือน
หน้า สองแล้วหน้าบัฟฟาโล perfect
เพราะว่าพ่อเขาจีน
ตัวที่สอง
พ่อเขาคือมาจากเมืองจีนเลย
แพะโซคูแพะโซคู
สี่ดาว
สี่ดาวดิสโคฟี
เลยบอกว่าถ้าอยู่ที่บ้านทำกับข้าวเขาจะเป็นคนล้างหม้อล้างไหล้างหัว
ตัวที่สามครับ
เราจะทำแต่ไม่ไม่ล้าง
โอ้ my god oh my god oh my god oh my god
นะไม่บอก แล้วว่าไม่ไม่ล้าง ต้องเป็นคนล้าง
เป็นตัวในสีดาวในตำนานน่ารัก
หน้ามา perfect อีกแล้ว
perfect อีกแล้วครับ เย้ เจอกับจุกดาวชนะมาขึ้น
ตัวที่ห้ามาตัวที่สี่ใช่ไหม
สมัยก่อนอยู่องค์การโทรศัพท์
ตัวที่สี่
ปลดเกษียณ
กดล็อกสตาร์ล็อกสตาร์โอเคครับล็อกสตาร์ระดับโลกตัวที่ห้าขอลุ้น เอ็ม จี โฟนี่ ไม่ครับโฟนี่ตัวที่หก
ไม่คะคนนี้เหรอครับ
ไม่รู้ว่าขอเรียกเป็นไมครับ
ไอ้เธอคือสองคนนี่พี่น้องกันเปล่า
สี่ดาว ครับครับ
ใช่เปล่า
จัมโบ้ฮีโร่ตัวที่เจ็ด
พี่น้องเหรอฝาแฝดเหรอ
ครับ ครับ
เออแต่ว่าทำไมเหมือนกัน
ครับนามา perfect อีกแล้ว ตัวที่แป
หน้าเหมือนกันเลย
ด
ยู
คนเลี้ยงลูกแฝดได้มันก็เก่ง
กดแล้วแล้วแล้ว
คุณพ่อบ้านเลียวนาร์ด
นะ
จืดดื้อ
แถวบ้านมีพี่เลี้ยงสี่คน
ตัวที่เก้า
ทำกิ๊กนะ
คุณพ่อบ้านเลียวนาร์ดอีกแล้วตัวที่สิบ
แล้วสี่คนเลี้ยงกันเลย แล้วเรียนโรงเรียนแบบดีๆด้วยนะ
ล็อกสตาร์ระดับโลก
แล้วเวลา ก็มีแม่บ้านก็มีสี่คน
ตัวที่สิบเอ็ด
คนละคน
พ่อบ้านเอล
นี่ตอนนี้ได้เจ็ด
และตัวที่